นะครับมาเป็นที่หนึ่งตอนนี้มีผู้เลียนแบบแล้วนะบอกแล้วไงที่ไหนมีของดีของเด่นที่นั่นมีของเทียมเทียมไปแล้ววันนี้ลงไอ้ประธานโทษลงเนี่ยพระที่นครปฐมโทรมาบอกนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่นี่เราทำโค้ดไว้ทุกองค์นะด้วยแสงเลเซอร์เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ารับตรงนี้ของแท้ครับถ้าไปที่แผงพระศาลเจ้าอื่นๆวัดวาอารามต่างๆอันนั้นไม่ใช่แล้ว พี่น้องพุทธศาสนิกชนผมพูดได้แค่นี้ถ้าคืนนี้ไม่มีโอกาสชาตินี้ทั้งชาติท่านไม่ต้องรอแล้วไม่ได้เลยนะครับ รับจากมือร่างทรงขององค์พระแม่กวนอิม แล้วสร้างขึ้นด้วยพิธีกรรมจากโบราณจริงๆพี่น้องเอ๋ยแล้วพิธีกรรมตรงนี้ได้กราบอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระนะครับล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิคณาจารย์มานั่งคุมธาตุทั้งสี่ทิศนะครับอธิษฐานจิตคุมธาตุทั้งสี่ทิศประกอบด้วยพิธีธรรมกันตาพระคาถาอาราธนามนต์นิมนต์มานี่สี่แผ่นดินนะของตรงนี้ไม่ใช่ของเล่นๆนะครับคืนนี้100 บาทถ้าใครไม่มีโอกาสคอยไปเถอะหมดโอกาสแล้วเอาเข้าไปเลือก20ก็ให้50ก็ให้ถามว่าถ้าไม่ได้ทำบุญเลยให้ไหม ให้เข้าไปอย่างเดียวเอาใครอยากจะได้เข้าไปของฝากจากพระแม่กวนอิมอันนี้รับจากมือร่างทรงนะ รับจากมือร่างทรงพี่น้องเลยบอกแล้วว่า3 ปีอันนี้ได้ก้าวแรกแห่งศรัทธาคือ3 ปีที่ผ่านมาจากวันนั้นถึงวันนี้พี่น้องดูเอานะ หมื่นคำพรหมื่นคำอธิษฐานจะเรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งศรัทธาก็ได้ เอาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายบุญเหลือล้นกุศลเหลือหลายถ้าใครไม่ได้คืนนี้พรวดจริงๆนะพุทธศาสตร์ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งเป็นศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งอย่างนิ่งเฉยเมื่อพบแล้วรัตนะอย่างละเลยมัวเผยเบยหมดโอกาสพลาดของดีใครอยากจะได้นั่งลงครับอย่ายืนนะนี่คือร่างทรงขององค์พระแม่กวนอิมพี่น้องเอ้ยถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงไม่มีบารมีจริงไหนเลย3 ปีตรงนี้100 กว่าล้านทำไมทำได้ พี่น้องครับ100 บาทเรามีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพนะทองที่จะแปะองค์พระแม่กวนอิมเป็นมูลค่าถึง 17 ล้านบาท 17 ล้านบาทเอาเพราะฉะนั้นได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลและยังได้วัตถุมงคลที่มีคุณค่าควรมีไว้ในการ บูชาเป็นอย่างยิ่งนั่งลงนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยด้วยนะนั่งลงครับใครอยากจะรับจากมือร่างทรงองค์พระแม่กวนอิมนั่งลงนั่งลงแบงค์ร้อยยืดไว้แบงค์20ยืดไว้นะทำบุญอย่าพับนะครับตรงนี้ห้ามพับแบงค์ห้ามพับแบงค์เอา ด้วยอายุนะครับบุญบารมีหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่นะครับให้สูงส่งเข้าไว้เอาใครได้แล้วขยับออกมาครับใครได้แล้วถอยออกมาใครยังไม่ได้นั่งลงนะต้องนั่งลงครับนั่งลงนั่งลง เก็บแบงค์ไว้50 บาทแล้วท่านจะมีโอกาสได้รับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับองค์วัชระอันนี้เป็นเทวบัญชาจากองค์พระแม่กวนอิมนะครับเป็นธรรมศาสตราวุธประจำพระแม่กวนอิมวันนี้ใครได้ไปเจ้าประคุณเลยลูกหลานใครเกิดปีมะปีชงมารับได้เลยครับไปรถไปเรือไปเหนือไปใต้ไปลงเล่าลงเรียนไปเขียนไปอ่านไปไหนไปเถอะเงิน100 บาทอย่าเสียดาย จำไว้ว่าดีกว่าแก้แย่แล้วแก้ไม่ไหวนะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค้าขายยิ่งเป็นพิเศษเอาใครอยากได้ใครอยากจะได้เข้าไปครับตอนนี้ร่างทรงองค์พระแม่กวนอิมนะครับให้พรกับญาติโยมพร้อมด้วยวัตถุมงคลนะน้องนุ่นสอนรามเข้าไปลูกไปแดงเลยลูกไปให้ทุกคนได้ทุกคนครับร้อยก็ให้ไม่ร้อยก็ให้ไม่มีเลยก็ให้ให้จริงๆนะไม่ใช่ให้เล่นๆแต่นี่ก็ไปลูกแต่ต้องนั่งลงนะนั่งลงนั่งลงได้ทุกคนแบงค์อะไรก็ได้ลูกใส่ลงไปในบาตรแบงค์อะไรก็ได้ใส่ลงไปในบาตรเอาดังที่ได้กราบเรียนให้ทราบไปแล้วพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์วัชระอันนี้เป็นเทวบัญชาจากองค์พระแม่กวนอิมวันนี้ลูกหลานไทยเกิดปีมะปีชงอะไรก็แล้วแต่รับไปคนละหนึ่งองค์ตอนนี้ขอเรียนให้ทราบว่าของแท้นะตอนนี้ของเทียมมีแล้วนะแต่ที่นี่รับประกันได้เลยครับมหาพุทธาภิเษกแบบโบราณ